สวัสดีครับเพื่อนๆ พรสงค์ชวนชมพระ ครับวันนี้ก็เป็น ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใกล้จะถึงวันสำคัญของพี่น้องปวงชนชาวไทยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูพระพรสงฆ์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอด วันนี้ก็ แสงแดดสว่างไสว นะเป็นแสงแดดดีด้วย ผมก็นำพระนี่แหละ เจอตลับไหนก็หยิบมาส่ง ให้ชมกันนะครับเป็นเรื่อง ปกตินะครับขอบคุณพี่ๆที่โทรมาจากเมื่อวาน จังหวัด สิงห์บุรีอินบุรีนู่นนะครับบอกว่า ชอบไว้องค์หนึ่งนะครับพี่พรสงฆ์ แล้วก็พี่ธวัชชัย ครับหนองคาย ก็ ชอบไว้องค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆ ที่ เป็นกำลังใจกัน มาโดยตลอดนะครับผมเองก็ ต้องขอขอบคุณไว้ในที่ด้วยนะครับเช้า ขึ้นมาก็ทำบุญตักบาตรเสร็จ เข้ามานี่แหละครับ พระมาชมกันนะครับ ก็ เป็นความสุข ดีเหมือนกันนะครับให้เราได้ชม พระหลายหลาก หลายอย่างกันนะครับ พระสวยบ้างเก่าบ้าง ถึงยุคบ้างไม่ถึงยุคบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ ท่านจะต่างมุมมองนะครับส่วนผมเองก็เก็บไว้ยี่สิบ เกือบสามสิบปีแล้วจากผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์เช มอบหมายผมไว้ผมก็เก็บไว้เนี่ยแหละ ถ้าไม่มีโควิดก็คงไม่ได้มาให้ชมกัน ครับอันนี้ผม ก็ถือว่า ทุกท่านมีพระคุณกับผม นะครับ แต่ที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมประดับธงชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สั่งข้าวมันไก่ไว้แล้วสามร้อยห่อ ครับให้พี่น้องชุมชนของผมได้รับทานกัน คนยากคนจนคนอะไรก็ว่าไปนะครับถือว่าเรา ทำกุศลกันครับ วันนี้ก็เครียด ผมก็ยังว่านะครับเลี้ยงสุนัขจรจัดไว้ เศรษฐกิจไม่ดีผมสังเกตดูรู้เลยนะครับค้าขายอะไรก็ บ้านผมขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ก็ดูแต่ยากแท้เนาะ อาจจะหามาได้นี่ก็ เครื่องสังฆภัณฑ์ไม่ใช่ คนไม่มีกินจริงอ่ะที่จะทำบุญใส่บาตร น้อยนะฮะ ครับน้อยมากๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ ทำใจสบายๆนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกัน ครับชมพระกันไปด้วย ดูกันไปด้วยนะครับว่าถูกใจไหมไม่ถูกใจไหมติชมได้นะครับผมเองก็ไม่ค่อยไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าได้ได้มาแล้วก็สะสมไว้นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกัน นึกเห็นตรงไหนสวยก็หยิบมาให้ชม ก็มีเพื่อนๆดูกัน มากมายนะครับพี่ๆน้องๆนะครับเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เดี๋ยวชมองค์แรกก่อนนะครับ อยู่ในมุมมองสีแดงนะผมก็สอนมามีคนก็สอนผม ผมก็ถึงว่าเนี่ยเอาเอาลองลองดูกับเขาสักตั้ง นะเผื่อจะดีนะครับ ครับดูกัน ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดีนะครับ มีขี้กุหน่อยๆด้วย ครับเป็นพระเนื้อดี ให้ชมกันนะครับ ดูนะครับว่า แต่เนื้อเขาแก่งนะองค์นี้นะ แก่งมากเห็นแล้วก็ แต่มี จะเป็นพระยุคต้นยุคปลายยุคกลางอะไรผมไม่รู้นะครับรู้แต่เป็นสมเด็จนะครับ พระยุคแก่ง ไปดูข้างหลังนิดนึงนะครับ ข้างหลังสวยหรือเปล่านะ ดูข้างหลังนะ อ่าดูข้างหลังด้วยครับ ยังไงครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถูกใจก็ทักทายกันมาได้ข้างหน้า ครับ ก็นี่แหละครับ มีความสุขและเป็นเสน่ห์นะ เช้าใส่บาตรเสร็จก็ขึ้นมาเลยวันนี้ใส่ข้าวต้มมัดใส่น้ำอ้อย น้ำอ้อยผลวิเชียรนะสี่ขวดพระฉันเลย ถวายเลยนะครับไม่ไม่ต้องรอกันเดี๋ยวนั้นไม่ต้องรอถึงวัดนะครับ ถวายให้ฉันเลยผม คุณมากใจนิมนต์ฉันเลยนะครับเป็นความสุข อันแท้จริงนะครับเราเห็นพระคุณเจ้า ฉันน้ำเราก็ชื่นใจนะครับโอ้โหพระก็เหนื่อยร้อนเนาะ กว่าจะออกจากวัดมาก็ บอกต้องให้แสงเห็นแสงมือก่อนถึงจะออกได้โยมเห็นเส้นลายมือเขาว่างั้น นะครับ ที่มาสายเนี่ยเพราะแบบนี้แหละเหือซกมาเลยพระคุณเจ้า อ้าวนะครับองค์แรกผ่านไป ไปดูองค์ที่สองเนี่ยองค์ที่สอง องค์ที่สองเขาเนื้อดีเหมือนกันล่ะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ อ่านี่อ้าวนะครับผม ให้ชมกัน นะครับดู ต้องใช้แสงแดดช่วยครับถ้าไม่มีแสงแดดก็ จะดู ไอ้นี่หน่อยหนึ่งนะครับเห็นแสงแดดแล้วก็ ครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่โทรมาให้กำลังใจกันนะครับเช้าพูดคุยกัน โทรมาแต่เช้าเลย ผมก็รับโทรศัพท์ก็คุย ก็บอกไม่ได้ไปไหนแล้วช่วงนี้ต้องอยู่ บ้านจัดงาน แล้วคนที่จะมาในสองสามวันนี้ก็ผมคงไม่รับแขกนะครับเพราะว่า จะต้องดูงาน วันที่ นะครับ เฉลิมพระชนมพรรษาเราโอเคพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับ คงไปไหนไม่ได้ <coughs> ต้อง จัดเตรียมพระบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ตั้งองค์พระป่าถวาย พระคุณเจ้าสิบห้ารูปกระจายกันไปตรงนั้นนะครับ คงไม่ไปไหนนะขอโทษเพื่อนๆนะหลังที่ยี่สิบแปดมาได้ทุกคนเลยยินดีต้อนรับ จะเป็นคุณเกียงเดชคุณ อิน คุณพี่ธวัชชัยคุณพี่ สมนึกอะไรก็ว่าไปเถอะครับหลายหลายพี่นะครับที่อยากจะมาเที่ยวที่บ้านบอกเดี๋ยวให้พ้นยี่สิบแปดไปก่อนนะครับ มาชมข้างหลังด้วยไปดูข้างหลัง ดูข้างหน้าแล้วมาดูข้างหลังเนาะ มีทั้งข้างหน้ามีทั้งข้างหลังพระก็จะเขาบอกโอ้โหไม่ได้ดูข้างหลังมีอยู่องค์หนึ่งวันนั้น อันนี้กระเทาะหน่อยหนึ่งข้างหลัง ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรก็นิดหน่อยนะฮะมันเรื่องธรรมชาติ พระเก่าก็ต้องกระเทาะ ครับ ดูข้างหลังแล้วก็ดูข้างหน้ากันอย่าดูมือผมนะมือผมดำ อ่านะครับ ชมพระกัน ครับเสร็จแล้วก็เป็นไงครับองค์นี้ เกศเอียงด้วยนะ แต่คงจะเป็นลักเขาว่าลักน้ำเกี้ยงหรืออะไรอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยเป็นลักอย่างเงี้ย ล้างไม่ได้ล้างนะครับก็มายังไงก็อย่างนั้น แต่เนื้อเขาแน่นตึกเลยนะองค์นี้นะครับ เนื้อแข็งมากนะบอกกับเพื่อนๆเลยนะครับ ทักทายกันมาได้ องค์ไหนที่ยังหาไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหาเจอผมก็จะ โทรไปบอกเลย ว่าพระท่านจองไว้นะเจอแล้ว ครับอันนี้ยังไม่เจอเลย อยู่ไหลตลับเหลือเกินนะฮะ หรือคุณเอาไปแล้วก็บางทีก็ไม่แน่นะฮะ จิบไปหลาย ผมให้เขาบูชาไปหลายสิบองค์แล้วนะครับ เป็นช่วงโควิด เลี้ยงสุนัขจรจัด ผมอย่างนี้แหละครับทำบุญ ถ้าไม่มีโควิดก็คงไม่ได้เห็น พระของพรสงฆ์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามชมกัน ครับเห็นแล้วก็ จะคิดว่าเป็นพระองค์เดียวกันนะครับพระหลายองค์นะฮะ หลายพิมพ์ด้วยกันแล้วผม ไม่ได้หยิบซ้ำกันมาให้ชมหรอกครับ นี่นี่นี่ก็องค์ ไปอีกองค์นะฮะ บางท่านคิดว่าเป็นพระองค์เดียวกันไม่ใช่นะครับคนละองค์กัน เป็นพระคนละพิมพ์กัน ดูให้ดีนะครับ พระเนื้อขาว องค์นี้ขาวนะขาว แก่งเป็นเนื้อหินเลยใช่ละนะครับ เนี่ย มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง นะครับท่านโชคดีนะครับวันนี้ เออ วันอังคาร ทำอะไรก็จิตใจเบิกบาน ทำบุญตักบาตร ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอาน ในอดีตการนี้เทิน เจอพระศรีอานแล้วก็ จะได้อยู่กับท่านนะ พระศรีอาน เห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะครับเป็นพระที่ เนื้อขาวแก่งนะตรงนี้ ดูแล้วก็ นะครับ อาขอบคุณนะครับท่านที่ช่วยเลี้ยงสุนัขจรจัด ผมมา คุณพี่ธวัชชัยเนี่ย บอกเดี๋ยวโอนตังมาช่วยพี่พรสงฆ์หน่อย ขอบคุณมากเลยนะครับค่าข้าวมันไก่ด้วยค่า ค่าไอ สุนัข จรจัดด้วยนะครับ ไอหมาที่ว่าตัวที่จะป่วยที่ป่วยไม่ตายแล้วนะครับ ไม่ตายไม่ตาย เลิกตาย เพราะกินยาเราไปแล้วทีซีไมซิน อ่าซื้อทีซีไมซินให้กิน วิ่งได้แล้วกินไก่ได้แล้วกินข้าวได้แล้วนะครับ เออก็เนี่ยสงสารมัน ก็เหมือนลูกหลานเรา ดูแล รักเหมือนลูกรักเหมือนหลาน ครับใครว่าไงก็ช่างนะครับผม ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย นำอาหารไปเลี้ยงสุนัข ถึงได้ อภะมาจำหน่าย ขอบคุณอาจารย์เชนะผู้มีพระคุณของผมเลยใช่ละ คุยกันอยู่เรื่อยนะครับ ส่งเงินค่าตึกค่าบ้าน นะของเขานะเดี๋ยวจะเก็บเอาไปให้ ส่งเข้าบัญชีไป ครับ ครับชมกันแล้วก็ชื่นใจ ครับ พูดถึงพระที่จะมาบิณฑบาต สิบห้ารูปนั้นเป็นคือคือพระวัดบางขัน พระครู สังฆลักษณ์อนันต์ท่านจบด็อกเตอร์ด้วยนะ ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยท่านจะไปมอบให้กับ นู่นเนี่ย พระ ยากจนต่างจังหวัดท่านว่างั้น นะครับ องค์ที่สาม ผ่านไปนะครับเนื้อขาว ดูองค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่ ให้ชมกันนะครับ ถูกใจก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกนะ ทักทายกันมาได้นะครับ ที่ผมไม่ได้ถือเพราะอะไรเพราะมือผมสั่น เวลามือผมพูดมือผมสั่น มือผมสั่นก็เลย พระกระยุกกระยิกท่านก็จะไม่สบายใจเอาอย่างนี้ดีกว่าครับวาง วางแล้วก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละ ดึงขึ้นมานะครับอ้าวดูกัน ขอบคุณพี่ๆนะครับเพื่อนๆ ที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามนะครับที่ ชมพระพรสงฆ์ ครับ ชมกันแบบนี้นะครับเป็นพระแบบนี้นะเห็นกันอย่างเงี้ยนะครับ จะจากกันแบบเนี้ย จะถึงยุคไม่ถึงยุคเนี่ยอย่าว่าผมเลยนะครับผมก็ ไม่สามารถจะบอกได้ แต่รู้ว่าอาจารย์เชเขาเก็บไว้มาตั้งสมัยเขาหนุ่มๆนู่นนะ นะครับ เขาบอกเห็นผมเลี้ยงสุนัขจรจัดสงสารพรสงฆ์ช่วยพรสงฆ์ขายพระ ของผมเองก็มีร้อยองค์ ตอนเหนือจากนั้นก็เป็นของเขาให้มา หลายร้อยองค์นะครับ นำไปเลี้ยงสุนัข ใครทักทายมาก็ได้นะครับ แกก็โทรมาคุยก็บอกสวยๆก็ให้เขาทำบุญเพิ่มหน่อยที่เราพระเราก็เก็บไว้นานแล้วนะ ใครรักใครชอบก็ได้อยู่ครับ มาถึงบ้านกันก็มีนะฮะมาดูพระพรสงฆ์ เห็นแล้วก็ไปบูชากันไอ้นี่ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ถูกใจก็แฝงคอไม่ถูกใจก็ นะให้เพื่อนๆไปนะครับเผื่อถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ว่ากันตรงนี้ ไอ้ผมเองก็ คงไม่รู้ได้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า ครับต้องขอโทษขออภัย ครับค่าใช้จ่ายผมก็ วันละ หนึ่งพัน บาท นะบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ความ ตั้งใจของเพื่อนๆนะอันนี้เราก็ มาให้ชมกันนะครับ เออ พระครูสังฆรักษ์อนันต์ท่านก็มาเช้าท่านก็มาบิณฑบาต โยมโยม อาตมามาแต่บาตรอย่างเดียวนะคือรถมา ผมจะเตรียมกระสอบเตรียมเข่งไว้เดี๋ยว ใส่บาตรเสร็จก็ ถวายไปเลยนะครับกระสอบไว้สัก ร้อยใบเก็บไว้ให้ดี เดี๋ยวบอกเพื่อนๆกันแล้วว่าเฮ้ยช่วยกันเอาไว้วันพ่อ วัน พระชนมพรรษาเรานี่ ช่วยกันนะ นำ พระมาบิณฑบาตแล้วก็ ช่วยกันเอาไว้พวกเราก็นั่นแหละนะครับเป็นเสน่ห์นะ พวกเราเห็นแล้วก็ต้องมาช่วยกัน ช่วยกันเสร็จก็นำข้าวส่งไปยันวัดเรียบร้อยนะ ทำความดี ปีละครั้งละครับจะไปคิดอะไรมาก ถวายพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้ทำแล้วก็มีความสุขใจ สุขกายนะเห็นแล้วก็ ไม่มีอะไรจะมาเกินเสน่ห์ของเมืองไทยโอ้โหธงชาติติดกัน เหลืองไปหมดเลยแล้วเอ่อสีสวยน้ำเงินขาวแดงธงเหลืองก็คู่กันไปเลยใช่ เนี่ยผมดูเมื่อคืนผมผ่านไปออกมาทางรังสิตเขามีควายเคยประดับ มีดนตรีมีเครื่องเสียง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ บางที่เขาพร้อมมานะ คนก็มาแต่ก็ต้องมีการตรวจวัดไข้นะ ไม่ใช่เข้าไปแล้ว ติดโควิดกลับมานี่มันก็ช้ำเหมือนกันนะ มีการ ตรวจวัดไข้โควิดตรวจ เค ที เครื่องอะไร เค ที เอ อะไรก็สารพัดนะครับเขาพร้อมเทศบาลเขาจัดงาน เขาก็ต้องการให้ ประชาชนไปสู่ร่วมงาน แล้วก็ยังมีการ ตรวจวัดไข้ นะครับเทศบาลของผมก็มีแต่วันที่ยี่สิบแปดก็มีตรวจวัดไข้แจกสายตา แต่ชุมชนผมไม่มีไม่มีงบประมาณ ผมมีแต่ข้าวมันไก่แจกอย่างเดียวสามร้อยกล่อง ผมทำไปอย่างนั้นนะครับทำไปเพื่อความสุขใจเพื่อความเสน่หา ทำไปเพื่อ เราทำเพื่อสบายใจเรานะครับอย่างนั้นเราดีใจแต่ได้ร่วมมีจิตร่วมศรัทธานะครับกับงาน วันพระชนมพรรษาเรานะครับ นะองค์ที่สี่แล้วแป๊บเดียว ไม่ได้คุยเข้าเรื่องเข้าราวเลยเลยนะ เนี่ยผม ได้คนแนะมาใหม่เขาบอกให้ผมทำอย่างเงี้ย ผมก็ทำตามเขา พระก็อยู่ดีขึ้นมาหน่อยนะไม่กระยุกกระยิกใช่ไหมล่ะ ท่าน เดี๋ยวจะมีพระ แปลกให้ชมเอาวันนี้ดู กลางเก่ากลางใหม่ ถึงยุคไม่ถึงยุคนี่ ผมก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเพื่อนๆด้วยใจจริงนะครับที่ช่วยกันเลี้ยง สุนัขจรจัด เนี่ย สั่งหัวอาหารมา แล้วนะครับข้าวมาแล้วเมื่อวานข้าวก็แพงนะ จากหกร้อยเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเจ็ดแปดร้อยแล้ว แปดร้อยเจ็ดสิบสองบาท ข้าวสารนะ มาผสมกับปลายข้าว ข้าวหักครึ่ง ข้าวสาร ขึ้นแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทกระสอบหนึ่งนะครับห้าสิบโล แล้วก็มาอะไรอ่ะ แก๊สขึ้นมาอีกสี่ร้อยกว่า ใช้แก๊สวัดเดือนละยี่สิบถังต้มไก่เกลือน้ำปลาน้ำตาลขึ้นหมด ไอ้ผมเองก็ยังว่าแหละครับ ก็ได้ไหนทำแล้วก็ว่าแหละ ก็ต้องทำไปนะครับเลี้ยงสุนัขต้มให้สุกอาหารจัดให้กินอย่างดี ข้าวสิบถังผสมเสร็จหัวอาหารวันละกระสอบ กระสอบหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้น เป็นพันแล้วนะฮะมาก่อนขึ้น กระสอบหนึ่งแค่แปดร้อยเก้าร้อย เวลาอะไรก็ขึ้นก็ขึ้นกันหมดเลยผลพวง นะครับให้ เห็นแล้วก็ ว่าแล้วเราก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่ก็ทำกันยังไง เราเป็นปิดผู้น้อยก็ตามกันไปแล้วครับคิดอะไรมาก นะ ทำบุญตักบาตรข้าวถ้วยแกงถ้วย กรวดน้ำเสร็จก็ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถินเราก็วางเราไปเนาะ เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์มีความสุขใจเรา ลองเอาไปทำก็ดูนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนี่ข้างหลังนะ ไปดูข้างหน้า ข้างหน้าก็สวยนะภาพนี้ อาจารย์เชเขาทาน้ำมันไว้ถามอาจารย์ซื้อน้ำมันมาทำอะไร โอ้พระเก่าแล้ว ไม่ลงน้ำมันเดี๋ยวพังหมด น้ำมันจันทร์ใส่โอ้โห ทาหอมสวย แล้วก็พระก็เนื้อดีด้วยนั่นด้วยนะเป็นยุค ต้นๆนู่นนะครับ ที่อาจารย์เชเขาให้ไว้ขอบคุณท่านมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับทุกท่านโชคดีครับ ค้าขายอะไรก็ขอเจริญรุ่งเรืองนะครับมีเมตตาร่วมกัน ครับ จิตใจเมตตาอดอ้อมอารีดูแลกันนะครับให้อภัยกัน การให้อภัย นะครับดีที่สุดในโลกนะครับสิ่งอื่นใดไม่เกินการที่ให้อภัยกัน ไม่คิดร้ายกันนะ มีใจอดอ้อมอารีซึ่งกันนะครับอายุป่านนี้แล้วนะครับเรา หันมาสร้างความดีนะครับช่วยเหลือกัน ดูแลกันได้เท่าที่เราจะช่วยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครครับทำการสิ่งใดประสบความมุ่งมั่นปรารถนานะครับร่ำรวยนะครับขายอะไรขายขายดีหมดทุกบ้านเลยนะครับขายดีหมดทุกร้านเลยนะครับจะได้ไปช่วย ผ่อนส่งเลี้ยงพระเลี้ยงหมามั่งนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก มีความสุขกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ